สวัสดีครับ ผมแป๊ะนะครับ จากเต็นท์เคออโต้คาร์ชลบุรีครับ วันนี้มารีวิวรถโคตรถูกเลยย้ำนะ คันนี้เรามากับแบรนด์ Nissan Almera รถปีผลิต 12.13 รุ่น 1.2 ES รุ่นกลาง มือเดียวป้ายแดงครับ ผมเน้นขายเงินสดครับคันนี้ ราคาพิเศษครับ ถูกที่สุดในประเทศไทยไปดูได้ครับ วันนี้เราจำหน่ายในราคาพิเศษครับ 120,000 บาท 120,000 บาท เน้นขายเงินสดครับ แต่ถ้าอยากจัดเป็นนั้นจริงๆ จัดได้แค่ประมาณ 80,000 ก็จะต้องดาวอยู่ประมาณ 40,000 บาทผ่อนเดือนหนึ่งแค่ประมาณ 2,100 บาท แต่เน้นขายเงินสดดีกว่าครับ ซื้อเงินสดไม่เสียแวต เอาบัตรประชาชนมาใบเดียว ผมโอนให้เสร็จเรียบร้อย น้ำมันเต็มถังกันไปเลย แล้วมาดูกันว่ารถมือเดียวป้ายแดงคันนี้สวยขนาดไหนครับ เพราะเป็นรถมือเดียวสีน้ำตาลสมัยก่อนสีน้ำตาลปี 12 13 ในฮิตมาก ตาไฟดวงโตๆ เป็นไฟหลอดฮาโลเจนเรียบร้อย หน้ากระจังโครเมียมใหญ่ๆนะครับ เป็นรถที่เดิมจริงๆ แม้กระทั่งล้อยังเป็นล้อกระทะฝาครอบเดิม ตัวนี้เป็นรุ่นกลางนะ กระจกมองข้างจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มนะครับกุญแจไขธรรมดานะครับ แต่ได้ความเดิมไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นรอบคันนะ ไม่มีรอย ถลอกรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะ ย้ำนะ ซีลตะเข็บเดิมหมดนะ ไม่มีชน เม็ดอาร์คไข่ปลาครบ แผงประตูไม่มีรอยยับย่นเป็นกระจกไฟฟ้า central lock ครบนะ เม็ดอาร์คไข่ปลาบริเวณนี้เดิมหมดเลยนะ เห็นอย่างเงี้ย แต่เดิมหมดนะ บอกไว้ก่อน แก้มน็อตประตูหน้าประตูหลังไม่มีรอยแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ ซีลตะเข็บเดิม นะซีลตะเข็บเดิม แผงประตู ไม่มีรอยยับย่นถลอกปอกเปิดใดๆทั้งสิ้น เม็ดอาร์คไข่ปลาบริเวณนี้บอกได้คำเดียวว่าเดิมหมด ลึก 1 มิลห่างกันประมาณ 1 นิ้วนะ มีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เรียบร้อย สัญลักษณ์ของ Nissan Almera มานะครับ มีเซ็นเซอร์กะระยะ 4 จุดนะครับ เปิดจากด้านในก็ได้ เปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ซีลตะเข็บนะ เดิมหมดนะ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะ เห็นไหมครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะนะ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ ด้านท้ายนะครับ มีผ้ายางนะครับ ถาดรองแล้วก็มี ยางอะไหล่พร้อมเรียบร้อยนะครับ ด้านท้ายมีครีมไข่ปลาพร้อมเม็ดอาร์คครบ ไม่มีรอยชนเลยนะ ท้ายนี่เดิมหมดนะครับ ใช้น้ำมันเบนซินครับ 9195 ใช้ได้หมดนะ ประตูหลังฝั่งคนนั่งเช่นกัน ซีลตะเข็บเดิม แผงข้างเดิมไม่มีรอยถลอกปอกเปิก เม็ดอาร์คบริเวณนี้เดิมหมดนะ เนี่ยไม่ค่อยได้แกะด้วย ดึงออกมาในดังกรอบเลยอะดู เนี่ย โอ้โหเดิมจริงๆนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ ซื้อรถที่นี่สบายใจได้ ผมตรวจสอบให้แล้วนะครับ ประตูฝั่งคนนั่งก็เช่นกัน ซีลตะเข็บเดิมนะครับ มันไม่แข็งเกินไปไม่นิ่มเกินไปนะครับเม็ดอาร์คไข่ปลาบริเวณนี้เดิมหมดนะครับ ทั้งคันอ่ะ เปิดให้ดูได้เลยดู โอ้โห แน่น ไม่เคยเปิดเลยดู ลึก 1 มิลห่าง 1 นิ้วเศษๆนะครับ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบ สติ๊กเกอร์เครื่องอยู่ครบนะครับ สติ๊กเกอร์แอร์อยู่ครบ ซีลตะเข็บเดิมหมดนะน็อตฝากระโปรงก็ไม่ได้แกะเห็นไหมครับ ทั้งสองข้างนะครับ น็อตแก้มไม่เคยแกะน็อตโช้คไม่เคยแกะคานหน้าเดิมหมด แม้กระทั่งมีสติ๊กเกอร์เห็นไหมครับ ยังอยู่ครบ ตัวนี้มากับเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับ มากับเครื่อง 1,200 ซีซี หัวโช้คด้านนี้จะมีแผ่นเพจพร้อมเรียบร้อยนะครับ อยู่ครบนะครับ มาดูความเดิมของรถนะครับ เปิดมาเราจะเห็นเลยว่าได้เป็นเบาะผ้านะครับ ไม่มีถลอกปอกเปิดขาดเขินทั้งสองฝั่งนะครับ เดิมมากนะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กพร้อมเรียบร้อยนะ พวงมาลัยพร้อมมีแอร์แบ็กพร้อมเรียบร้อย แล้วก็มาอยู่ที่แสนกว่ากิโลนะครับ วิทยุเดิมๆนะครับ เล่นซีดีได้ แอร์เนี่ยถ้าเป็นตัว Low จะเป็นหมุน 3 ตัว ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้เพราะว่าเป็นรุ่น ES รุ่นตัวกลางนะครับ แล้วก็วางแก้วน้ำได้ ได้เป็นเกียร์ automatic นะครับ แล้วก็วางของแก้วน้ำบริเวณนี้ได้นะครับ ช่องแยกใส่ของยังมีบริเวณนี้ใส่ของได้มีคู่มือพร้อมเรียบร้อยนะ คู่มือพร้อมเรียบร้อยนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นเบาะผ้าเช่นกันนะครับ ผมเข้ามานั่งดู หัวเข่าไม่ติดครับ headroom ไม่ติดครับแน่ มีเท้าแขนด้วยแน่วางแก้วน้ำได้สบายๆครับ เป็นรถอีโก้คาร์ที่บอกได้ตรงๆ ว่ากว้างมากคนนั่งหลังก็ไม่แคบครับนะฮะ คันนี้นะครับ Nissan Almera รุ่น 1.2 ES ES คือรุ่นตัวกลาง ตัวท็อปเขาเรียก VL คันนี้ ES คือรุ่นตัวกลางเป็น L Auto คันนี้ปีผลิต 12.13 รถมือเดียวป้ายแดงเดิมทั้งคัน สีก็เดิมตะเข็บเดิมหมด เราเน้นขายเงินสดครับ ราคาถูกที่สุดในประเทศไทยครับ 120,000 บาท ย้ำนะครับ 120,000 บาท ถ้าอยากจะผ่อนก็ดาวได้ครับ แต่จะจัดได้ไม่เยอะครับ ได้ประมาณ 80,000 เพราะฉะนั้นดาวจะอยู่ 40,000 ผ่อนเดือนละ 2,100 เราเน้นขายเงินสดครับนะฮะ เราเน้นขายเงินสดกำเงินมา พร้อมบัตรประชาชนโอนให้เสร็จเรียบร้อย น้ำมันเต็มถังกันไปเลย ผมฝากไว้กับรถดี รถสวยที่ KA Auto Car ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ